เคยไหมเห็นหุ้นปันผลสูงๆ แล้วตาลุกวาว ผมเคย แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนซื้อตามใคร ผมจะมาเตือนภัยกับดักปันผลที่นักลงทุนมือใหม่มักพลาดกัน อย่างแรกดูให้ดีว่าปันผลสูงเพราะกำไรเยอะจริง หรือแค่จ่ายเกินตัว บริษัทอาจจะเอากำไรสะสมเก่ามาจ่าย ซึ่งไม่ยั่งยืนนะ เหมือนเพื่อนที่เลี้ยงข้าวเราทุกวัน พอถามว่าเอาเงินมาจากไหน ตอบว่ายืมแม่มา แบบนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ข้อ สอง ระวังราคาหุ้นที่ลดลงหลังปันผล บางทีปันผลที่ได้มาก็แทบไม่คุ้มกับราคาหุ้นที่หายไปเลยนะ สุดท้ายอย่าลืมประเมินธุรกิจของบริษัท ปันผลดีแค่ไหน ถ้าธุรกิจไม่ดี อนาคตก็ไม่สดใส ผมขอย้ำว่า ปันผลไม่ใช่ทุกอย่าง สรุปง่ายๆ ก่อนลงทุนหุ้นปันผลสูง ต้องดูความสามารถในการทำกำไร ความยั่งยืน และพื้นฐานธุรกิจให้ดีก่อนเสมอ ไม่งั้นอาจจะเจ็บตัวได้นะครับ